สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำน้ำบูดูข้าวยำนะครับ ปกตินั้นเวลาใครทานข้าวยำมักจะถามว่า น้ำบูดูข้าวยำนั้น ร้านไหนทำอร่อยที่สุดก็บอกไม่ได้ครับนั่นแล้วแต่ว่าสไตล์ของใครของมันนะครับในการทำน้ำบูดูข้าวยำวันนี้ผมจะทำน้ำบูดูข้าวยำประกอบด้วยน้ำบูดูสดนะครับน้ำตาลแว่น หัวหอม ใบมะกรูด ตะไคร้และก็ข่า โดยสมุนไพรทั้งนั้นต้องนำมา ตำหรือว่ามาทุบให้แหลกก่อนเพื่อให้กลิ่นของสมุนไพรออกนะครับ เครื่องปรุงต่างๆผมก็นำมาตำจน แหลกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหอมแดง ข่าตะไคร้ส่วนใบมะกรูดนั้นผมก็ฉีกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปใส่ในน้ำบูดูเพื่อต้ม ก็น้ำบูดูหนึ่ง หนึ่งต่อสองนะครับหรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้แล้วเราชิมดูว่า มันเป็นยังไงเค็มหรือเปล่าแล้วเราก็เติมน้ำได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาสมุนไพรต่างๆนะครับ หอมแดงนะครับข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ นำมารวมกันเพื่อต้มเคี่ยวนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะต้มต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ท่านก็เห็นแล้วนะครับน้ำบูดูที่ผมนำเอาสมุนไพรต่างๆลงไป นะครับต้มจน เดือดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ให้ กลิ่นหอมมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลแว่นนะครับ นะตอนนี้ผมก็นำเอาสมุนไพรต่างๆออกหมดแล้วนะกรองไว้แล้วแล้วก็นำ น้ำตาลแว่นนะครับมาใส่เพื่อเคี่ยวให้ งวดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็เสร็จจากนี้ก็นำไป ปรุงเป็นข้าวยำได้นะครับ